สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาไปเบิ่งผักเนาะผักยายแก้วได้เตรียมปุ๋ยหมักใส่อีกแล้ว เป็นหยังจึงเตรียมใส่ติเพราะมันอันเฮาก็เติม เติมอาหารให้มันเนาะ นะ เบิ่งดอกไม้ยายแก้วใส่ปุ๋ยหมักเราหมักเองนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ๆงามๆเลย ดาวเรืองกำลังอันร่วงโรยดาวเรืองอยู่บ่ทนคือบานซื่นบานซื่นสิอยู่ตลอดว่าแต่มีน้ำมีฝุ่นเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องดอกไงบ่พุดะ มันดอกมันพุดะ เปิงเซิงอยู่พุดะปาติโท ดอกไงดอกงามพี่น้อง ยายแก้วก็บ่ได้เก็บพันธุ์มันดอกพี่น้องมันแห้งแล้วมันก็คูลงมันก็เกิดนะ มันก็มีหลาย หลายแบบเนาะ มีแบบเป็นสั้นมีแบบบ่เป็นสั้นนี่นี่เห็นบ่ นี่บ่เป็นสั้น ตัวนี้สิเป็นสั้นเห็นบ่นี่
มัดซ้อนซะเลยพี่น้องคนอ่า
เห็นบ่ อันนี้ก็อุ้ยอลังการงานสร้าง ดกคักดกแน่เพิ่นได้ปุ๋ยหมัก ซุมนั้นคือดินบ่พอพี่น้องเดี๋ยวยายแก้วสิ
หลังจากนั้น เราก็หว่านด้วยยูเรียนะพี่น้อง
โอกาสว่างๆก็สิ กลดินไปใส่เนาะซุมนั้นเนาะ
ยูเรียเลยเนาะ
ซุมนั้นคือปลูกโน่นๆเนาะนี่
ใส่ยูเรียไปเลย
นั่นเห็นบ่ มันจะมี
ส่งวันยูเรียเนี่ยเขาจะ
หลายสีเนาะ
พ่วนผมว่าบ่พ่วนก็ได้นะครับพี่น้องเขาหดน้ำเหลือยูเรียกับจ้อยเนาะ
หลายสีหลายแสง เฮาปลูก
เหลือยูเรียกับละลาย
ตื่นขึ้นมาเฮาก็เห็นดอกไม้เฮาก็สดชื่นเนาะ
ซึมลง ในใต้ขอบปุ๋ยเขาคือเก่านะครับ
เห็นของอยากของกินตู้เย็นข้างบ้านนี่แหละตู้เย็นกายแก้วก็มีผักหอม
จะ เพิ่มไนโตรเจนนะครับปุ๋ยเขาจะได้
นี่เห็นไหมผักกะน้ายายแก้ว
สลายเร็ว จุลินทรีย์เขาต้องการพลังงาน
ใส่ปุ๋ยหมักแล้วเนี่ย
คาร์บอนให้นะครับนอกจากเขาจะใส่ไนโตรเจนในวัสดุหมักแล้วใส่ขี้งัวแล้ว
ใส่ปุ๋ยหมักครั้ง
จะดึงออกจากกองกลางเนี่ย
ครั้งแรกเนาะ
บังเอิญว่าพี่น้องไปมักอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือไปมักใกล้ๆกับสวนผักใกล้ๆกับต้นไม้เฮา
ตอนแรกเขาก็รองพื้นเนาะ ตอนตอนแรกๆเขาก็รองพื้น
มันก็จะไปดึง
ตอนแรกๆเขารองพื้นก่อนพี่น้องรองพื้นก็คือใส่ปุ๋ยหมักรองพื้นผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเขาก็จังมาแปะผัก
สังเกตว่า คันใส่ปุ๋ยบ่ทันเป็นนี่ปุ๋ยหมักบ่ทันเป็นเฮาผักเหลืองผักเหลือง
แปะผักแล้วเขา มันติดแล้วเขาก็
ก็ย้อนว่ามันไปดึงไนโตรเจน
ใส่อีกเทื่อนึงแล้วก็คือได้กินเลยบัดนี้ บ่ได้ใส่อีก
แบคทีเรียเอ่อจุลินทรีย์ไปดึงไนโตรเจน
<coughs> ผักหอมมันก็คือกันเฮ็ดคือกัน เฮ็ดแบบเดียวกันรองพื้น
แล้วรดน้ำปุ๋ย
แล้วก็ปลูกปลูกแล้วก็ ติดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยหมักเฮานี่ล่ะ เนี่ย นี่ได้ได้เจ็ดมือพี่น้อง
อ่าลดเลยพี่น้อง นะครับ
ได้แก้วบุ๋งได้เจ็ดมือ
น้ำจุลินทรีย์นะที่ใส่อยู่นี่คือใส่น้ำ
ติดแล้วก็เฮาก็เอาปุ๋ยหมักใส่อีก
อีเอ็ม นะครับ
ใส่เท่านี้แล้วก็แล้วเลยบ่ได้ใส่อีกพี่น้องก็คือได้ตัดกินเลย
จะได้มาสวนกันยัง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 เนาะ ผู้น่ะถ่ายพวกคนมันสองสองก็พี่น้องก็ดวลกันอยู่ ไผเป็นไผละงาน
<laughs>
เกี่ยว Family กำลังทายโซ่สวนผักเพิ่น
เออ
ผักงาม
นี่นี่คือบงรุ่นหลังอันนี้อันนี้ได้หก
นี่ยายกำลังเฮ็ดปุ๋ยใส่ผักให้เพิ่นนั่นล่ะว่า
ได้ ได้หามืออันนี้นี่นี่หามือก็
เฮ็ดปุ๋ยใส่ผักให้เพิ่นนั่นล่ะ
ใส่
อาหารจะลดจนเบิดนะครับสำหรับน้ำ
นะ ตัวนี้ตัวนี้แบบ
ลดให้หมด
อีกแบบหนึ่งพี่น้อง
บ่ต้องย่านว่าคนบ่พอพี่น้องครับ
นี่เห็นว่ามันสิเป็น
บ่ต้องย่านว่ามัน
เป็นคือจัง อันหอนไก่นั่นนะเป็นคือจังอันตั้งไก่เขาเอิ้นตั้งไก่เนาะ
เบิ่งเออใช่มันก็เติมน้ำ
นะ มันจะมีหลายพันธุ์เนาะ พันธุ์นี้มันสิเป็นตั้งๆขึ้นเห็นบ่เกสรมันสิตั้งยาวโกโดขึ้น
ระยะเวลานะบ่พี่น้องนะครับ
นี่ อันนี้คือได้
เพียรของเฮาเนาะ
ได้สี่มือเนาะนี่ยายแก้วบงมันติดแล้วยายแก้วก็เลยปุ๋ยหมักมาใส่นี่ได้สี่มือ
แกงเขาเฮาก็ฮด สำหรับการที่กัน
แต่บ่ได้ว่าอัน
ว่านั่นเนาะเพราะว่าเขาใส่คอเข้าไป
เห็นบ่นี่ บงมาลงพี่น้องนี่เฮาก็เอามือขาเอาสิละนี่ นี่ เพราะว่ากลางคืนยายแก้วบ่ได้มาก้าน เนาะ
สุดท้ายอย่าลืมหลังจาก
แมงผีเสื้อมันมักว่างไข่ใส่แล้วมัน
รดน้ำได้ที่แล้วนะครับพี่น้อง
เกิดบ้งนี่พี่น้องเห็นบ่
ต้องคลุมด้วยพลาสติก
เนี่ย
เพื่อเพื่อ
เกิดบ้งเฮาก็ขาเอาจังซี่แหละ เพื่อความปลอดภัยเฮาเนาะ
หนี คลุมไว้
เฮาปลูกบริโภค เหลือกินก็ขายเนาะกินบ่ทันเฮาก็ขายตัดขาย
เขาทำงาน นี่มันก็ย่อยง่ายอยู่ดอกเนื่องจากว่ามันเป็นมูลไก่แกบนะครับพี่น้อง
นี่ หอมยายแก้วก็ปลูกแล้ว
ไก่แกบ นะครับมันก็จะย่อยแน่แล้วล่ะ
แต่สิติดยากแน่เพราะว่าหอมมันหัวโป้แล้วหัวโป้ก็คือหอมลงหัวพี่น้อง ใช้เวลาเป็นเดือนพี่น้อง เป็นอย่างจังอันเอาเอาหอมลงหัวมาปลูก อันนี้ยายแก้วกระบง ปิดแล้วนี่ บงได้สองสองคืนเนาะ ของตุ้งขาว ไว้ถ้ากินเพราะว่ายายแก้วเบิดผักกินแล้วพี่น้อง อันนี้คือแปลงก้าของเพิ่นนะเห็นบ่ กำลังงามกำลังปีนใบขึ้นเห็นบ่ เป็นแปลงก้าเฮาบงบ่เบิดเนาะปลาไว้นี่ไว้ถ้ากินคือเก่าเนาะ
สารต่างๆนะครับรวมน้ำ
อันนี้ก็คือเอาไว้ทะล่อแมลงพี่น้อง
มีเรื่องอาหารกิน
นี่
ทำงาน
ไว้ทะล่อบ่งล่อแมงมันก็มาพัน
พลังงาน
บ่งมันสิมากินอันในผักกาดตัวพี่น้อง
ที่เขาจะเอา
ที่จริงยายแก้วก็อยากโลอยู่อยากโลปลูกผักใหม่แต่ว่าเอาไว้ล่อล่อบ่งล่อแมงล่อแมงผีเสื้อมาพี่เนาะ
ละลายยูเรียให้
เอาล่อล่อไว้ เอาไว้ทะล่อแมลงเนาะ มันก็ไปหาดอกไม้แน่ก็มาหาผักแน่อันใดมันกินได้มันก็มาเนาะพี่น้องแมงไม้ก็ได้ เนี่ย อันนี้ก็บงไม้เด้พี่น้อง บงใส่แป้งเก่านะแป้งอัน ผักหอมลาว เนี่ยยายแก้วบงใส่แป้งผักหอมลาว บางคนว่าปลูกแต่หม่องเก่ามันคืองามของเจ้า มันขึ้นอยู่กับเราใส่ใจเนาะใส่ใจแบบใดเฮาตากดินให้มันได้ให้หากผักมันตายแล้วกับปุ๋ยหมักเฮามาใส่หลายๆอย่าแพงอย่าแพงปุ๋ยหมัก ใส่หลายๆเลยเพราะว่าปุ๋ยหมักเฮามันบ่เข้มอยู่แล้วมันปุ๋ยหมักเว้าง่ายๆปุ๋ยหมักมันจะจืดนะใส่หลายก็บ่เป็นหยังพี่น้องปุ๋ยหมักมันได้หกเดือนแล้วมันจะจืดแล้วเพราะว่ามันมันเป็นหยังยังจืดเพราะว่ายายแก้วบ่ได้คุ้มผยางยายแก้วปล่อยเป็นตากฟ้าตากฝนว่าถ้าคุ้มผยางมันก็ก็โอเคแต่ว่าเฮาบ่มีผยางคุ้มเฮาก็ปล่อยมันตากฟ้าตากฝนคือปุ๋ยหมักเรามันมันจืดแล้วใส่หลายก็บ่เป็นหยังนี่นี่ก็คือกวางตุ้งขาวเนาะอืมพริกยายแก้วก็ติดแล้วเอาปุ๋ยหมักมาใส่แล้วนี่นี่บ่ได้ปลูกหลายพี่น้องปลูกสี่หลุมนี่นี่เห็นบ่บ่งลงเอาก็หาขาเอาจังซี่ล่ะเนาะเราบ่ต้องไปซีเรียสกับมันเรามีมือขาเราก็ขาเอาเนาะละมุดนี่ก็สิได้กินเดือนห้านี่หมากหมากใหม่เพิ่นเดือนห้าก็คือได้กินซัมปูมือนี่เฮาก็ต้องหดน้ำเด้พี่น้องบ่แม่นว่าบ่หดน้ำแล้วสิถ่ากินโลดนี่บ่ได้กินเป็นหยังมันสิโลนเพราะว่ามันบ่มีน้ำเลี้ยงลูกมันมันก็โลนเนาะเนี่ยบักฮุงยายแก้วที่ยายแก้วหักยอดมันถิ่มว่ามันเป็นเพี้ยยายแก้วก็หักยอดถิ่มมันก็โปะแตกออกมาเป็นหมากเจ้ยนั่นพี่น้องมันบ่ได้ไปซีเรียสหยังกับมันมากมายเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดอันสวนบ่ปลอดสารเคมีบ่ปลอดภัยมันก็มันก็แห้งไหลไปแม่งน่ะมันแห้งมักไปหาเด้อพี่น้องยายแก้วเคยลองแล้วยายแก้วทดลองแปลงหนึ่งฉีดยาแปลงหนึ่งบ่ฉีดยามันสิหุ่มไปหาหม่องอันฉีดยานั่นน่ะพี่น้องมันอยากให้เฮาฉีดยาเด้มันเก่งมันเก่งกว่าเฮาผู้เด้อแมงไม้มันเห็นนั่นเฮาฉีดยามันฟ้าวไปหางามอยู่ที่แรกโดนไปมาหลายกว่าเก่านะยายแก้วทดลองมาแล้ว <coughs> คือเฮาบ่ฉีดยามันก็สิลงเป็นเฉพาะจุดเห็นบ่นี่มันสิลงบางจุดนี้จุดนี้มันก็บ่ทันลงนี่ <coughs> ว้ายเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องอากาศเย็นเนาะอืมโอ้ยพ่อใหญ่คนใจเศร้าทุ่งกำลังปกปุ๋ยหมักเพิ่นของยายแก้วปุ๋ยหมักยายแก้วอยู่พุ่นใกล้สิได้ได้ใส่แล้วแต่ว่ายายแก้วใส่เบิดแล้ว